เจอหน้างานในลักษณะแบบนี้ผมไม่อยากจะรับผมไม่อยากจะทำเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ถึงแม้ว่าในคลิปที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้นะมันจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับทุกท่านนะว่า อ่ามีลูกค้าเอาแบตเตอรี่เข้ามาทำการชาร์จนะครับทุกท่านแต่ทำไมผมถึงบอกว่าในเคสแบบนี้มันเป็นเคสอะไรที่มันน่าเบื่อมากๆเลยนะครับอ่ะเรา เมื่อลูกค้าถือแบตเตอรี่มาเราก็สังเกตได้ว่า indicator หรือว่าตาแมวมันเป็นสีเขียวนะมันเป็นสีเขียวปกติเลยเนี่ยถ้ามันเป็นสีเขียวนะครับนั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่าบางท่านอาจจะบอกมาว่าเอ๊ะตาแมวมันค้างหรือเปล่านะในขณะที่เขาใส่มอไซค์ขี่มานะครับอ่าในขณะที่ลูกค้าใส่มอไซค์ขี่มาเนี่ยนะครับ ตาแมวมันเขย่าไปแล้วถูกเขย่าไปแล้วรับรองว่ามันไม่ค้างนะครับทุกท่านนะอ่าทีนี้นะครับในขณะที่เราสันนิษฐานนะครับว่าแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววันนี้เราจะเช็คให้ดูนะครับว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราพูดไว้ไหมอ่านะครับแต่ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เรื่องแบตเตอรี่กันสักนิดหนึ่งนะครับทุกท่านนะอ่าอันนี้เป็นอุปกรณ์เช็คที่เราเตรียมมาจะทำการเช็คให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะ ตัวนี้มันเช็คได้ทั้งไฟชาร์จนะครับไฟชาร์จแล้วก็เช็คการจำลองอ่าจำลองการสตาร์ทด้วยนะครับทุกท่านนะมันก็เหมือนมัลติมิเตอร์เราธรรมดานี่แหละนะครับทุกท่านนะเพียงแค่ว่ามันมี อ่าการจำลองนะครับการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยนะครับเป็นการโหลดไฟออกนะครับว่าแบตเตอรี่นะครับมันจะ ตกไหมค่าแรงดันของแบตเตอรี่มันจะตกไหมนะครับทุกท่านนะอ่ามันเป็นตัวเช็คนั่นแหละนะครับทุกท่านนะอ้าวทีนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นสวิตช์คันโยกจำลองการสตาร์ทนะครับอ่าตรงนี้นะอันนี้มันจะชัวร์ชัวร์นะในมุมมองของเราที่เราเคยอยู่ร้านแบตเตอรี่เรามองว่าตัวเนี้ยเช็คได้ชัวร์กว่าเครื่องวัดค่า ซี ซี เอ นะเพราะว่ามันจำลองการสตาร์ทได้จริงนะครับอ่าเวลาเราสตาร์ทเนี่ย ไฟจะตกไม่ตกเรารู้เลยแต่ แบตเตอรี่ลูกที่มันเสียเราเคยเอาไปวัดค่า ซี ซี เอ มันบอกว่าดีเยี่ยม very good นะอ่ามันปริ้นเป็นใบออกมาเลยแต่เอาไปสตาร์ทรถไม่ติดแต่เอามาใส่เครื่องนี้เข็มมันตกนะครับทุกท่านนะอ้าวตามนี้เลยนะครับทีนี้แบตเตอรี่ตรงนี้ นะมันเขียนว่า เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ คือ Maintenance Free เอ็ม เอฟ คือ Maintenance Free นะอ่า Maintenance Free คืออะไรแบตกึ่งแห้งนะครับ Maintenance Free ก็คือแบตกึ่งแห้งไม่ใช่แบตแห้ง แบตตัวนี้ไม่ใช่แบตแห้งนะอ่าตรงนี้ถ้าเรามือลูบตรงสติกเกอร์เนี่ยมันจะเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่นะครับให้ลองลอกสติกเกอร์ออกดูนะนี่ลอกสติกเกอร์ออกปั๊บนะครับสิ่งที่เราเจอก็คือรูเติมน้ำกลั่นนะสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามสิ่งที่หลายๆคนไม่เคยเช็คเลยก็เพราะว่ามันติดมาหลอกไง เอ็ม เอฟ เนี่ย นะ เอ็ม เอฟ มันเป็นแบตกึ่งแห้งนะครับอ่าไฮบริดถ้าเป็นไฮบริดคำว่าไฮบริดก็คือกึ่งแห้งผสมนะกึ่งแห้งแล้วเรามาเติมน้ำผสมน้ำน้ำกรดผสมลงไปในขั้นตอนการเตรียมแบตเตอรี่นะครับทุกท่านนะ อ่าแต่ทุกวันนี้เขาก็เติมมาจากโรงงานทั้งหมดนั่นแหละนะครับทุกท่านนะอ้าวเราก็ใช้เหรียญในการเปิดออกนะครับ ทีนี้นะครับ ในขณะที่นะครับแบตเตอรี่ที่เป็นแบตแห้งเนี่ยเขาจะเขียน เอส เอ็ม เอฟ นะครับ เอส เอ็ม เอฟ นะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้นะมันจะมีอักษรสามตัวแบตแห้งแท้จะเป็น เอส เอ็ม เอฟ นะครับทุกท่านนะอ่าถามว่า เอส เอ็ม เอฟ มีน้ำกรดไหมมีแต่ว่าน้ำกรดมันอาจจะเป็นชนิด เจลนะเป็นเจลนะครับทุกท่านนะมันก็เลยเขย่าแล้วมันไม่ได้ยินเสียงอ่าน้ำกรดภายในแบตเตอรี่นั่นเองนะทีนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ขั้นตอนของการตรวจเช็คนะครับว่ามันจะเป็นเหมือนที่เราพูดไว้ไหมเราได้บอกไปแล้วว่า แบตเตอรี่ลูกนี้ไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกท่านนะอ้าวนะครับ เมื่อเราต่อเข้าไปนะครับนานไฟอยู่เกือบสิบสามโวลต์เลย สิบสองจุดแปด นะครับโดยประมาณนะครับ สิบสองจุดแปด นะไม่ใช่ สิบสองจุดสี่ นะอ่านะครับขนาดแบตไม่ได้ชาร์จเนี่ยนะครับทีนี้เราก็จำลองการสตาร์ทนะครับเราจำลองการสตาร์ทถ้าเรากดไปปั๊บมันตกขีดเหลืองก็ถือว่าปกติตกขีดเหลืองก็ถือว่าปกตินะครับทุกท่านนะ อ่าแต่ถ้าเรากดจำลองการสตาร์ทแล้วมันตกแดง แล้วไหลล่วงลงไปหาเลขศูนย์แสดงว่าแบตเสีย นะครับอันนี้เราจำลองเนี่ยเห็นไหมเราช็อตไฟออกนะครับเราช็อตไฟออกจนแผงแดงเลยนะเห็นไหมไฟมันก็ไม่ตกนะครับทุกท่านไฟมันก็ไม่ตกต่ำกว่าขีดเหลืองก็ถือว่าแบตเตอรี่ลูกนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกท่านโอ้ควันควันขโมงเลย <laughs> นะครับอ่านะครับนี่แหละมันจึงเป็นเหตุผลนะมันจึงเป็นเหตุผลที่เราบอกว่าเราเบื่อกับงานพวกนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าลูกค้าไม่เข้าใจ นะก็จะว่าเราไม่ทำการชาร์จแบตให้เขาเพราะว่าเขาเอาไปใส่รถเขาแล้วมันก็สตาร์ทไม่ติด ทำไมรถถึงสตาร์ทไม่ติด ก็เพราะว่านะครับไดสตาร์ทของเขามันเสีย นะแล้วเขามาโทษที่แบตเตอรี่นะพอเอาแบตไหมเราชาร์จเราก็ชาร์จตามปกตินั่นแหละนะครับเขาก็บอกว่าเราไม่ชาร์จให้นะครับทุกท่านอันนี้ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านเพราะว่าเราเคยเจอปัญหาแบบนี้มาเยอะแล้วนะครับทุกท่านนะนี่แหละเป็นงานที่เราเบื่อมากๆเลยนะครับบางบางคนเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเลยนะลูกค้าเนี่ยนะครับทุกท่านนะเอาละในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับสวัสดีครับ